เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่อาหารบ้านเฮา
เอาเบิ่งเอาเออ
กุ้งกับผักได้นี่
กุ้งกับคักสดๆอาหารธรรมชาติ
คักคัก
เข้าปากบัด
อืม
ลืมถือเบียร์ใหม่ลุงจอย
อืม
อันนี้สดแห้งธรรมชาติพ่อเอากินเข้าไป
เออกินสดๆเลย
ตับจะได้ใหญ่ๆ เออ
หวานจ้วยบ่
หวานอยู่ พอบอกพอนะ
เครื่องกระทัง
พอนะ พอนะปะ
อีกคนบาทหนึ่งอ่ะ
พอนะสิได้เลย มันครึ่งเลย
ป้าไปให้นกนะกิน
เครื่องกระทังพู
เออไปไป นะ ใช่แล้วจะไปหลอกขายนะสิขายเด้อ
เสียงดังแล้วไปหลอกใคร
กองละ 10,000เด้อ
เอ อ
ขายลูกขายลูก
เราขายแล้วปะดิ กินก้อนกินก้อนกินอันไหนวะ
ง่ายขายแล้ว
ว้าวจ้ะมาดู ว้าว เออว้าวป้าจ้ะพี่น้องเอ้ย สอนบาทเดียวเนาะจนเครื่องคุ ปลาซิวก็มีกุ้งก็มี ก็จะเอามาก้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเปื้อนเอาไว้ลงไปอย่างเด้
รอบ
ลงไปเหยียบหน้า ขึ้นมา เฮ้ยคนน้อยนี่ สิลงไปสอนกุ้งน้ำเพิ่นบ่ ตีนเปื้อนบ่ได้ มันใส่ฮัดเกิบหายใส่ถุงเท้า ถอดออกแล้วลูกถุงเท้าเปื้อนบ่เลย
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เอาหมดมันบ่มีมา
คู่ควบด้วย
เอามาเลย
เอาไปลงเลยเนาะ เปิดค่ะเปิดคลิปมาเมื่อนี้ก็พามาให้มือหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พาสาวน้อยมาเบิ่ง ทางแม่ย่าเพิ่นสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ มานะ มายืนแย่งเพิ่นมาสอนกุ้งเต้นมาก้อย สบายดีป่ะ ลงแค่นี้ ลงห่วยด้วย เจอยังใส่เสื้อเก่าแต่ว่า อาบแต่ แรงว่านี่เนาะแล้วก็มานะ เพราะตอนเช้าก็ ไม่ได้อาบเลยพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเนาะ ผู้มันสอน กุ้งอะ สบายดีเด้อป้าลุงเนาะ สวัสดีสบายดีป้าลุง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน พ่อกันตอนสวยๆมื้อนี้เนาะเที่ยงนะจ๊ะ เที่ยงแล้วแหละป้าลุงเลย พาไปลงมาเบิ่ง สอนกุ้งปลากิมิก กิมิกงามแท้นี่นะ กำลังใบอ่อนๆเลย มิกมิก กินกับก้อยกุ้งเนาะคืออยู่ เนาะต้นนี้กะมาเบิ่งหันกล้องหลังให้ป้าลุงเบิ่งกัน โอ้พี่น้องเอ้ยกำลังอ่อนๆเลย เออ <laughs> ยอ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  มาสอนกุ้ง ได้บ่พุ่น น้ำบกแล้วทางนี้เนาะทางพุ่นยังน้ำลายอยู่ ฮึบฮึบ เฮ้ย ปลาต้องปลาซิวลายแท้ เห็นเลย วิบวับวิบวับ
กุ้งป้า กุ้ง
ว้าตอ
บ่ได้สอนจักเทื่อ
ล้างก่อนล้างก่อน
เห็นบ่เตอ ปลาซิวก็หลายแท้เนาะ บ่ได้ปล่อยปลาว่าซะน้องนี่
โอ้
แบบบ้านเฮาเลย
โอ้สอนบาดเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> พอเลยสอนบาดเดียวนะ
น้ำมันตื้นสอนมันขุ่นเบิ่ง
มาเพีย เป็นน้ำแคมพี่ ดิกๆอยู่
อยากเอาก้อนยังก็ได้อยากใส่ถุงนะเฮ้ย
ปลาซิวดีมกซ้ำ
ใส่ถุงนะใส่ถุงนะ
เฮ้ยอันนี้ก็ เห็นบ่กุ้ง กินบ่กุ้ง จุ้งบ่ กินจุ้งบ่
อะไรมันไปคือ หม่อมเป็ดเอาเบิดปีน่ะ
เนาะ
น้องนั่นน่ะยังน้ำลายอยู่เนาะ จักปลาตัวใหญ่หรือยังบ่น้องนะบ่
ยังรู้ว่าปลามันปล่อยลายปล่อยกระทั่งชีนั่น
เห็นบ่เพิ่ง ตึกตอนนั้นสิเบ็ดตอนนั้นเด็ดน้องน้อยอยู่
บอกมาแบ่งให้แม่เด้อเอาลูกน้อง
มีหอดเนื้อใช่
ไม่ใช่ บ่ได้เห็นปูเห็นปลามาปล่อยว่าคืออยู่ได้ครับอันนั้น
เขารายงานเบิดเลย
แต่เรื่องแต่กู เป็นตัวบอลนี่ห้องก็ดีนะ
เตอนั่งอยู่บ่ลูก
เอามาถ่ายใกล้ดิ
หืม ใกล้ๆเอา โอ้โหนะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่อาหารบ้านเฮา
เบิ่งเอาเออ
กุ้งกับผัก
กุ้งกับคักสดๆอาหารธรรมชาติ
คักคัก
เข้าปากไป
ลืมซื้อเบียร์ไปมึงจอย อันนี้ สดแห้งธรรมชาติพ่อเอากินเข้าไป
เออกินสดๆเลย หวานจ้วยบ่
หวานเลย ไอ้บดแดงด้วยมึง
นี่หางบดแดงกับมี
ก้อยใส่หมูแดงเนาะ
สองคนพอ
เออตับมากินใหญ่บ่
ขึ้นมา ขึ้นมา
พอแล้ว
พอ พอ พอบาดเดียวค่ะ
พอเนาะ
เออ เนาะ กินหลายคนแท้บ่
ได้ ได้ บักอยู่ ไอ้บาทหนึ่งบ่ เอ็งสิให้แม่เอ็งนำนั่น
ใส่น้ำบ่เฮ้ย
บ่ให้เอ็ง
มันก็เต้นแต่ว่า ใส่น้ำ
ใส่น้ำหรือบ่ใส่ ใส่บ่น้ำ
ใส่ไปตายบ่น้ำ
อ้าว มึงก็เว้าคือเนาะจ่อย
เมือแล้วก็สิเลือกอยู่ เมือแล้วก็ลวก
เอาไปเลือกอยู่นี่บ่
บ่
เอา
เออ มาเลือกอยู่เฮือนติ
เออ บาทเดียวเลย พอบ่ พอนะ
ครึ่งกระถาง
พอนะ พอนะ
อีกคนบาทหนึ่ง
พอนะ เสียดายเลย
ก็ไว้ให้นกนะกิน
ครึ่งกระถางพู้
อันนะ ใส่แล้วสิไปหลอกขายนะ ขายเด้อ
ใส่นางแล้วไปหลอกขาย
เออ เลาะขายแล้วบัดนี้ กินก่อน กินก่อน กินอันบ่เบิดจังไปขาย
ขายพอได้ซื้อเบียร์
ขายพอได้ซื้อแนวแก้มเนาะ ตัวพี่น้องเอ้ย จักกุ้งบ่จักปลา หากบ่มีปลาใหญ่เนาะ หรือว่ามันบ่ถืกบ่
พอได้สอบเดี๋ยวพอได้
บ่ได้ปล่อย
เออ แล้วก็พวกปลาข้อปลาเค็งสินะ
ได้ ก็เลยมาสอนที่
ไปให้เขาเปลี่ยนน้ำกันแล้วมา
เออ ไปแม่ลูกไปสอนกุ้งอ่ะลูก เบิ่งอยู่ ให้กำลังใจบ่นี่ฮะ
เอาในแม่ถุงยางใส่หมูแดงค่ะ หมูแดงอันนี้มันเป็นกินอะไร
เดี๋ยวมันขึ้นเพิ่มจอยผมเบิ่งดู
หาเก็บเอาน้ำแคมมันติ เอาว่าผักขี้มิก เอาผักขี้มิกมากินกับก้อยกุ้ง ผักขี้มิกอ่อนซ้ำ อันเดี๋ยวจะมาเด็ดเอาพี่น้องเอ้ย พาน้องอินเตอร์เพิ่นก่อน พาน้องอินเตอร์เพิ่นอยู่แขนนี่ ปวดแขนมาเด็ดนี่ลงเหรอ ลงหนองไป โอ้ ไอเฮ้ย ไอเฮ้ย อันนี้ ยืนลูก จัก ยืนถ่าเด้อ ยืนถ่าเบิ่งกุ้งเด้อลูกเด้อ
จะประกอบ
มันก็ออกแล้ว รอบนี้บ่ได้บ่รอบ
เออ
ได้ปลามีปลาตัว
เอาลายไปได้รอบนี้เนาะ
อะไรให้ไปเจ็บแอว
เห็นบ่ลูก หลายบ่ หลายบ่ ว้าวจ้ะ มาดู ว้าว เออ ว้าว ป้าดพี่น้องเอ้ย สอนบาทเดียวเนาะ จนครึ่งคุ ปลาซิวก็มี กุ้งก็มี เพิ่นสิเอามาก้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ มันเหนื่อยลูก โอ้ ว่ะ ว้าว ว้าว เห็นบ่ ใส่เบิ่ง แม่จับให้เบิ่ง ดึกดึกดึก ดึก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  เห็นบ่ลูก อ้าว บ่จับ บ่ไหว บ่ไหว คาวลูก มันคาว นั่ง โอ้ย เปื้อนบ่ได้ตีนนำแน่ ไป ยับขึ้นไป ยับขึ้นไป ยับขึ้นมาเทิงพี้ เออ ปั๊บ ปั๊บ มา ยับขึ้นมาพี้ลูก มันเปื้อนนะ เฮ้ย ลงไปอย่างเด้ ลงไปเหยียบน้ำ <laughs> ขึ้นมา โอ้ย คนน้อยนี่ สิลงไปส่อนกุ้งนำเพิ่นบ่ ตีนเปื้อนบ่ได้ <laughs> บ่ได้ใส่ฮอดเกิบให้ ใส่ถุงเท้า ถอดออกเลยลูก เอาถุงเท้าเปื้อนบ่เลย ได้บ่ ได้หนึ่ง
ได้ยุบหนึ่งกับปลาค่อตัวหนึ่ง
พอดีแล้วนะ
พอ ไปกินมื้อหน้า
มาล้าง ล้างเนี่ย
ไปล้างหนองเทิงพู้นแล้ว หนองนี่บ่ได้เด้อ
ตัดออกก่อนเนี่ย ไปล้างอีก
นี่เนาะ สะอาดเนาะจ้า
ดองแดง ดองแดง ไป ถอดออกถุงเท้า <laughs> นมก็เปื้อนเปื้อน ไปเลยไป เจ้าสิแล่นลงไปหนองบ่ลูกบ่ ฮะ เจ้าสิลงไปส่อนกุ้งบ่ลูก โอ้ โอ้ มา แม่ถือให้มา นมนะ มา แม่ถือนมจุให้มาลูกมา แม่ถือให้มา ฮึบ มันสิถืกขี้ดิน แม่ไปล้างให้ก่อน บ่ลงไปได้ลูก แล่นลงผู้ใดบัดนี้ ไป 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 ฮึบ เบิ่งแม่ถอดให้เบิ่ง จิกจัก เฮ้ย บ่ได้อยู่ซื่อๆ พูด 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 หมดครบเลยค่ะ มา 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 แม่ถอดถุงเท้าให้นี่ มาถอดอยู่เฮือนนะเสร็จแล้ว เอา หมดสิครบ เอ้ย บ่ได้อยู่ซื่อๆ ป้าลุงเอ้ย ไป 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 เอาผักไป เอาผักไป
ย่างดิ เดี๋ยวมาคำนี้ครับ
ไป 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 เอาผักนี่
เลือกเอาใส่เลยนะ
รึบ ลุกขึ้น นั่งอยู่ซื่อๆ เด้อ เอาผักนี่ ผักกะมิกนี่ ฮึ ฮึ นั่งคักเถอะเด้ ไป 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 ดูต้นผักกะมิกหลายดีเนาะ อยู่นานี่เนาะ อยู่ซื่อลูก เหยียบหนามนะฮะ มา แม่ถอดถุงเท้าออกให้ เดี๋ยวจะเปื้อน ไป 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 ฮึบ ปึ๊บ
นี่ หั่น
หั่น มันยังเอามดแดงบ่บัดนี้ แดงมาก้อยกุ้งติ
สิดับไปแล้ว หมูหักบักใหญ่ เดี๋ยวนี้จะได้เอา
จับ จับ จับ
โอ้ย สิไปกูจับทุกอย่าง เอา กูสิดึงกกไม้ให้มา
ให้จับ จับ
ไป ไป
มันเข้ากับตาได้จ่อย ถ้ามันบ่ มันยุ่งทั้งสองขา มันหักหรือมันก็ต้องหักเบิดซี่ มันก็บ่เอาผ้ามา
จับ
ดึงลงมา กูสิดึงปลายมัน
พาลูก พา
มันจิกหางมัน
นี่เพิ่นเอามดแดงนะ มดแดงมาคบเดียวกันนะเบิ่ง มดแดงมาคบเดียวกันนะเบิ่ง โอ้ย
เดี๋ยว
ครูกบด้วย
มันบ่มีมาบ่
เอามาเลย
ดิดตึงรถ
ยังอยู่ กูบอกเขาเฮ็ดอันนั้น เดี๋ยวสิเอาใช้บัดนี้ เอา
เอาถุงไปคลุมมาโลด ได้บ่
มันบ่ถึง กูบอกว่าจับสองข้าง มัน
ฝึกถึงหน้าแล้ว
เฮ้ย บักหลาย
เอาบ่ มันต่ำนะ
เอาเดี๋ยว เอาตรงทางเดินพอแล้วบัดนี้ มันส้มแล้วก็บ่แซ่บนะ
ยังบ่พอบ่หั่น
โอ้ย มะนาวนะบ่ได้บ่
เอามา
ระวังเด้อ
กูบ่มีแฮง
ง่าก็สิหยาบบัดนี้
ตกออกจากกล้องกูก่อน
อยากกินแซ่บ
กันลงมานี่
ต้องอดทน อยากกินแซ่บต้องอดทน
บ่จ้อย หูตาอ้ายสว่างบัดนี้ โตเป็นตำรวจแล้วมันก็เอา
พอแล้วหั่น
แล้วบ่ส้มก็มาใส่ เรากินก็มาใส่
เออ ไปไปไป แดงสิปิวใช่ลูก
ได้หันทางหาเอาอยู่บ่
พอแล้ว พอแล้ว
ทางมาตำผัดนั่นที่
มันต่ำเลย
เสะ โอ้ย มากินบ่ได้ไปจ้างกระถางผู้
ปลาซ่าหลาย ปลามันสิตายจ้อย ซ่าหลายกุ้งมันสิตายนี่นะ
ได้ปลาค่อนำพี่น้องไอ้ตัวหนึ่งเนาะ แม่กุ้งหลายแท้ลูกอันนี้ เห็นบ่ กินบ่กุ้ง กินบ่ ปลากินอีก มากินกุ้ง ก้อยกุ้ง กุ้งธรรมชาติเนาะ มีปลาเข็งเอาแน่น่ะ เห็นนี่มันกำลังดุกดิกดุกดิกเลย เป็นดองๆแดงๆเลย ไปไป ไปไป
เออ มันตกเลยแล้ว
บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สอนเรียบร้อยแล้ว ได้หลายเติบ มาเลือกอยู่เพื่อนเพิ่นว่า ล้างอยู่เพื่อนเนาะ น้ำ เจอ เจอก็ออกมานำบ่ เจอนี่ คือบ่ลงไปสอนนำเพิ่นน่ะลูก หึ เจอคือบ่ลงไปสอนนำเพิ่น โอ้ หมากหุ่งมันมีแต่ดอกแท้นี่ มีหันหมากเนาะ มีแต่ดอกหมากหุ่ง ต้นตัวผู้บ่ เนี่ยเป็ดน่ะ คับคับ มันเติมมะเกลือเป็ดบ่ลูกวานนี่ฮะ เกลือเป็ดบ่ว่านี่ลูก โอ้ย เจอเกลือเป็ดติ เฮ็ดกับกาบบ่ลูกบ่ เพิ่นยังเอาผักขี้เม็กอยู่ เอาโป่งอินเตอร์ไว้เถียงก่อน ปะไว้นี่เด้อ อยู่นี่เด้อเจ้าเด้อ ต้องเมือเด้อ อยู่นี่แล้ว อยู่นี่เนาะ ลมเย็นว่อยๆ อยู่นี่ ไปหาหน้ามาเบิ่งดู หน้าให้ปลาดุกมานี่ อ้าย เฮ้ย ไปเบิ่งทางหนองพุ้นไป พุ้น หนองพุ้นกะเทิงสิมีอยู่ แต่ว่าน้ำมันยังหลายพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนองนี่เพิ่นปล่อยปลา จักปลาหยังดอกเพิ่นปล่อย ปลาปากบ่ ไป เดี๋ยวมาปล่อยให้งัวดีก่อน อ่ะ ยืนลูก แม่ถอดถุงเท้าออกให้ได้กินนี่ เพิ่นแล่นลงหนองพี่น้องเอ้ย แล่นลงหาแม่ย่าเพิ่น บ่ขึ้นได้ ล้มได้ลูก ผู้ปีนเอาได้ผู้ ผู้ อ่ะ นั่งมาขึ้นนั่ง ในงัวมันสิมาดีดก้นเตอเลย ดีดโป๊ะโป๊ะ ปรุน ปรุน ตกมาเฮ้ย ปรุน เฮ้ย มาแล้วท่าน อ้าว ยังลงไปอยู่วันนี้อ่ะ อย่าเฮ็ดดิ้นลูก โอ้ย เหี่ยไปแล้วผู้ บ่เฮ็ดดิ้น ลงมา ลงมา ลง ลงมา ฮึบ ตัวดิ้นผักหมู่ ผักอันเพิ่นเด็ดมากินกับก้อยนะ ปีน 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 ดื้อ ไอ้เตอดื้ออ่ะ เตอดื้อ เอามาให้แม่ มาให้แม่ แม่ใส่จุจุเด้ จุเหี่ยแล้วเตอ ให้จุจุลูกเด้ โอ้ย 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 ขี้งอคนสิตกเด้ <laughs> แต่เอิ้นแม่ เอิ้นแม่ผู้ ขึ้นมาเด้อผู้ ผู้ ขึ้นมาเด้อผู้ ไป เมือบัดนี้ บ่ได้ล้างบ่ บ่ได้ล้างนี่บ่
แดงสมนี่
เออ <laughs> บ่ลูก คือว่าให้เตอปีนกินนี่เนาะ โอ้ย ดิ้นเบิดผักแล้ว ผ้าปิวเลย
ใส่แดงสม มันเมื่อจะมากินอยู่นาเอา กินน้องเทิงก็แบบนี้
ไป มาบัดนี้พี่น้องนะ เรียบร้อยแล้ว ลมเย็นว่อยๆ อยู่ตรงไฮ่ตรงนา ไป มาบัดนี้ ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้า ป้าลุงเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว พากันมาสอนกุ้งอยู่ไฮ่อยู่นา ป้าลุงเอ้ยเนาะ พากันมาก้อย เออ บ๊ายบาย บ๊ายบายเถอะ บ๊ายบายเด้ สิเมือนำบ่เมือบ่จ้ะ ไป พากันเมือก่อนบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ป้าลุงเอ้ย สบายดีลูก สบายดี สบายดีป้าลุงนะ เร็วๆ สบายดีเด้อป้าลุงจ้ะ สบายดี จ้าได้ไหม จ้า เอามือนำเลยลูก มือนำเลย
มือนำจ้า
มือ จ้า มือ เออ จ้า
เอาเป็ดเหยียบเป็ดกูละบัดนี้
ไปแล้วป้าลุง สบายดีเด้อ